วันนี้เราจะมาทำน้ำลำไยสดกันค่ะ อันนี้เขาจะเลิกฮิตกันอยู่แล้ว เพิ่งมาคิดจะบอกสูตรนะคะ อันนี้ที่เราทำขายนะ1ถุงปริมาณเท่านี้ ลำไยสีอันนี้ไปหน่อย สีดำ อันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยลำไย2กิโลนะคะ เอามาเด็ดออกแล้วก็ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะทำการคว้านเม็ดออกให้หมดนะคะ มันก็จะยากนิดนึง ไม่นิดอะ กว่าจะได้แต่ละเม็ด มันใช้เวลานานพอสมควรเด้ อันนี้ไม่รู้ที่เขาขายกันเยอะๆ เขาใช้คนคว้านกี่คนนะ นี่ทำคนเดียวเกือบ2ชั่วโมง นี่นะคะได้มาแล้วก็ตั้งน้ำ3ลิตร ใส่ลงไปแล้วก็ใช้น้ำตาล เราใช้น้ำตาลอันนี้600กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลืออีกครึ่งช้อน อันเนี้ยช้อนเนี้ยเท่าช้อนเนี้ย พอน้ำเดือดก็ ใส่ลำไยลงไป ค่อยๆใส่ก็ได้ บางทีขี้เกียจเราก็เทลงไปเลย แบบนี้เลยกระเด็นนิดหน่อย นะคะ แล้วพอมันเริ่มเดือดก็ทำการช้อนฟองออกให้น้ำใสๆแล้วก็รอให้มันเย็นนะคะ ก็ตักได้เลยจ้า